อ่ะไปดูคะแนนความสามารถบ้างครับที่ทีมงานเราก็ รวบรวมมาฝากนะครับ
อ่ะ
ความคะแนนความสามารถเนี่ยบอกเลยว่าคิดเห็นต่างกันได้นะมันอาจจะไม่เท่ากัน
ก็ ใช่ ครับ
มาตรฐานอะไรต่างๆนานาที่วางเอาไว้แต่ละคนอาจจะวางว่าสูงสุดได้7เป็นมาตรฐานของใครก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็น
อืม ครับ
มาตรฐานที่เราวางเอาไว้ด้วยทีมงานของเรานะครับ
อ่ะก็ชัชชัยบุตรพรหมวันนี้จังหวะจ่ายบอลจังหวะบิวอัพเกมขึ้นมาฟุตบอลเท้าต่อเท้าชัชชัยค่อนข้างจะชัวร์
ครับ
แล้วก็ทำได้ดีซึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูคนโปรดของมาโน่โพกิ้งอยู่แล้วล่ะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเจ็บพี่ภู
ครับ
มาตรฐานยังกลับมาแล้วโอเคผมมองว่าเขาไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็7 เฉยๆ
ให้ชัดชัย7นะ
ใช่
โอเค
ผมว่า7เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรที่
ครับ
มันต้องเซฟโหดเซฟดุขนาดนั้นนะครับแบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชยานะครับพีรพัฒน์ได้รับโอกาสสตาร์ทใน2เกมเพราะว่ามีแบ็กซ้ายอาชีพ
ครับ ครับ
มาแค่คนเดียวอีกคนนึงเป็นจักริดแต่ว่าอันนั้นมันเป็นตัวที่เล่นข้างบน
ครับ
ผมว่าพีรพัฒน์โนชยา อาจจะล่วงเลยเวลาหรือว่าอิ่มตัวกับชาติไทยไปแล้วล่ะ
ครับ
ผมก็มองว่ามาโน่อย่าเรียกชื่อเก่าพยายามถ้ามาโน่บอกว่าให้โอกาสดาวรุ่งมาโน่ต้องหานักเตะที่อนาคตจะมาทดแทนธีราทร
ครับ
จะมาเป็นตัว support ศศลักษณ์อะไรอย่างนี้ดีกว่าผมว่า พีรพัฒน์ช้าไปละผมให้ 6.5 ครับ
ครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับให้ 6.5 นะขณะที่แฟนๆก็สนุกนะครับใน
ครับ
YouTube และ Facebook คอมเมนต์ก็ท่านก็คงมีคะแนนในใจนะ
ครับ
บางท่านจะให้1ให้3 ให้ 5 อะไรเงี้ยนะฮะมันก็
โอ้ 5 4 อะไรเงี้ย สงสารนักบอลหน่อย
เป็นไม่สงสารหรอกแต่ว่าเป็นมาตรฐานของแต่ละส่วนแล้วกันนะครับแต่ว่ามาตรฐานของเราจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ไปดูเซนเตอร์ครับ
อ่ะก็คู่เซนเตอร์นะครับเอเลียสดอเลาะกับเฉลิมศักดิ์อักขีวันนี้เนี่ยงานตอนแรกๆมันไม่หนักคือมันดันขึ้นมาเยอะแล้วก็แค่เซตบอล
ครับ
ซึ่งทั้งคู่ทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าเขายังไม่เจอกองหน้าที่มีความเร็วแต่ช่วงหลังเนี่ยพอโดนบอมเข้ามาหรืออะไรเขาก็เคลียร์ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะดูไม่คุ้นตาดูไม่คุ้นชินเท่าไหร่แต่ผมว่าภาพรวมของทั้งคู่กับการได้ยืนคู่เซนเตอร์อาชีพแล้วตัวใหญ่ทั้งคู่ผมว่าเขาโอเคนะไม่ได้ขี้เหร่และไม่เสียประตูด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมให้7ทั้งคู่สำหรับคู่เซนเตอร์นะครับ
โอเค เอเลียสดอลลาร์กับเฉลิมศักดิ์อาคีนะฮะ
ใช่ครับนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวานะครับ
ครับ
แบ็คขวาของนิโคลัสมิเคลสันมาตรฐานเขายังดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราดูเขาจับทางนิโคลัสมิเคลสันได้นิโคลัสเติมไปเยอะ นิโคลัสนี่คือขวาผ่านตลอดเขาจะจิ้มออกขวาแล้วก็จะเปิดแล้วผู้เล่นของฮ่องกงเนี่ยจับทางได้เขาบีบมันก็ต้องคืนแต่ว่าแข็งแรงมากผมก็ไม่คือเป็นนักเตะที่มันผมว่าความฟิตกล้ามเนื้อมันสไตล์ยุโรปไปแล้วพี่ปูเขาแข็งแรงมาก
แต่แข็งแกร่งแข็งแกร่ง ครับ แล้ว อันหนึ่งผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตว่านิโคลัสเล่นกับชนาธิปได้
ดีมาก อันนี้คือดีมากแล้วฟุตบอลไม่เสีย
นะฮะ ครับ
ฟุตบอลจากนิโคลัสไม่ค่อยเสียบอลสามารถพาบอลไปได้แล้ว นิโคลัสเป็นนักเตะที่ขึ้นสุดลงสุด
ครับ
ผมก็ยังมองว่าเขาสามารถรักษามาตรฐานได้ดีมากนะครับผมให้เขา 7.5 นะครับ
นะครับ
ขณะที่ต
ดูตรงกลางฮะ
รงกลางนะครับสารัชอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับก็ยังผมว่ามาตรฐานประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเซตบอลแจกจ่ายบอลพิธิวัฒน์มีลูกยิงไกลดีๆขณะที่สารัชก็ยังขยันแล้วก็เขาบอกหลายคนมองว่าสารัชเนี่ยดูไม่เด่นนะพี่ปูแต่ว่าเป็นเครื่องจักรตรงกลาง
ไม่เด่นแต่สำคัญ
เป็นแกนตรงกลางเป็นโซ่ของทีมที่พยายามจะทำให้ทีมมันขับเคลื่อนไปได้
ครับ ครับ
เหมือนกับพิธิวัฒน์พอพิธิวัฒน์สารัชลงมาแล้วเนี่ยผมว่าเกมมันโอเคขึ้น นะครับ ผมให้ 7.5 นะครับทั้งคู่เพราะว่าเกมค่อนข้างจะ
ครับ
balance
ทั้งสองคนสามารถที่จะสร้างสมดุลในเกม
ใช่ครับ
ได้ค่อนข้างดีทำให้ตรงกลางเนี่ยมันมีความหลากหลายมีมิติเพราะว่าแล้วตัวบนไม่ต้องกังวลเพราะมี 2ตัวนี้คอยเป็นค้ำบัลลังก์อยู่
ใช่ ใช่ ครับ ถูก สกินให้เต็มที่
ให้นะฮะ
ขณะที่ชานรงค์ผมว่าน้องหนึ่งเป็นนักเตะที่ให้เวลาเขากับทีมชาติไปเรื่อยๆ
ครับ
เขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ขยับมาติดทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างเต็มตัว
อืม อืม
จากซีเกมมาจาก U23 มาเขาพัฒนาตัวเองดีมากนะครับเป็นนักเตะตัวเล็กขยันจ่ายบอลดี
อืม ครับ
นะครับแล้วผมว่ามาโน่ค่อนข้างจะ happy
อืม
กับชานรงค์
อ่า
ใน2เกมที่ผ่านมา
คืออย่างน้อยๆเนี่ย2เกมเนี่ยเราได้เพชรเม็ดใหม่ได้ดาวรุ่งจากชุดเล็กขึ้นมาอีกคนหนึ่งละนะฮะ
ครับผมค่อนข้างประทับใจเขานะผมมองว่าเขาไม่ตื่นกับเกมใหญ่ๆแบบนี้
อืม ครับ
นะครับหลังจากที่ไปสเปนและกลับมาที่ชลบุรีผมว่าเขาโอเคผมให้เขา 8มี killer pass
อ่ะ อืม อ่านะฮะ
อาจจะเล่น70กว่านาทีนะครับ
ครับ
ผมว่าเป็นการพัฒนาที่ใช้ได้เลยนะครับขณะที่ขยับมาที่ชนาธิปสงกระสินเจก็ยังเป็นคนที่ขับเคลื่อนแล้วก็พยายามเคลื่อนบอลหลังกองหน้าเยอะมากพี่บูแต่ว่าผมว่าคู่แข่งของทีมชาติไทยที่เมื่อไหร่เจอทีมชาติไทยแล้วไปไล่เรียงดูรายชื่อว่าพอมีเบอร์18ชนาธิปสงกระสิน
ครับ อืม ครับ
ต้องล็อกต้องเอาให้อยู่
อืม
อย่าให้เลี้ยงอย่าให้ผ่านอย่าให้แทงบอลได้ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าฮ่องกงเอาเจอยู่พอสมควรนะครับก็ผมให้
อืม อืม
7.5 เจทำงานได้ดีแต่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรพี่ปูยังขาดขาดเกินเกินอยู่ไม่มีคู่ที่จะเล่นด้วย
อืมยังไม่ได้สร้างความแตกต่าง
ใช่ครับ
เช่นแอสซิสต์หรือว่ายิงประตูแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมีเจนี่ทำให้ผู้เล่นคู่ต่อสู้เสียไป
มาลุมอ่ะ
ต้องมาลุมนะฮะแล้วก็เขาก็เอาตัวรอดได้ดีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามี รอบๆตัวเขามีคนที่เล่นกับเขาได้มากกว่านี้จะเกิดประโยชน์ยิ่งกว่านี้และให้เขาให้แล้วไปได้
ครับ ใช่ ถูกครับอีกหนึ่งคนสุภโชคสารชาตินะครับนี่เป็น2เกมที่ผมว่าชื่อสุภโชคกับคนภาคเนี่ยพูดไม่ค่อยบ่อยเลยได้บอลน้อยมากสุภโชคเช็คหายไปจากเกมเลยแล้วผมว่าเขาต้องไปเรียกความมั่นใจแล้วก็ผมว่าต้องไป
อ่าอ่าอ่า อืม ครับ
ไปสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างในทีมชาติให้ได้
อืม
เช็คน่าจะทำงานได้ดีกว่านี้ ผมว่าด้วยระบบหรือด้วยอะไรที่ไม่เอื้อเช็คหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปรอดูในทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่าเช็คตกไปเยอะนะครับหรือไม่ได้หรือได้บอลน้อย อันนี้ก็ต้องรู้นัดนี้ผมให้เขา 6.5 เงียบมาก
ไม่ได้ใช้จุดเด่นของเขาเลย
เงียบมาก
นะครับ ความเร็วการกระชากลากเลี้ยงมันไม่มีอยู่ในช่องที่เขาจะทำอย่างนั้นได้เลยอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
นะฮะ
ก็ถามว่าขยันวิ่งไหมความฟิตมีไหมเช็คทำได้ดีหมดแต่ว่ามันไม่ใช่เช็คในยุคที่ก่อนที่เขาจะไปญี่ปุ่นเขาทำได้ดีมาก
อืม ครับ ครับ โอเคนะฮะ
นะครับ ธีรศิลป์แดงดานี่เป็นกองหน้าที่ครบวงจรที่สุดในพศนี้ของเมืองไทย
ครับ
มาโน่พยายามปั้นสุภชัยแต่ก็ไม่คลิกพอมาเจอธีรศิลป์ออดอาดออดแอดเหมือนจะหมดเหมือนจะหมดนัดไหนด่าเขาจังโผแป๊บเดียวธีรศิลป์ยิง
อ่า อืม อ่า
ยังเป็นธีรศิลป์แดงดาที่
ครับ
คมกริบ
อ่าฮะ
เก่งมากไม่มีพี่มุ้ย2เกมเนี้ยผมไม่รู้ว่าทีมชาติไทยอันนี้เขามี4คะแนนนะไทยถ้าอาชนะ1เสมอ1 ผมไม่รู้ว่า2แต้มนี้จะมีหรือเปล่าจะบอกให้
อืม ครับ อ่า อ่า สำคัญนะ สำคัญนะทำดีแค่ไหนตัวจบไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ไหว
ถูก
ก็ต้องยอมรับครับ
เอาไป8คะแนนไปพี่มุ้ย
นะฮะ อ่ะ11 คนแรกครบแล้วนะก็ใน11คนแรกเนี่ย
เก่งจัด เก่งจัด ครับ
ทีมงานเราโยก็ให้
ครับ
ทั้งชานรงค์แล้วก็พี่มุ้ย8ทั้งคู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สร้างประตูให้กับทีมชาติไทยพี่ปู
ครับ ก็จะมีคอมเมนต์มา
ครับ
บางท่านอย่างคุณเสกสรรบอกอย่าอวยเกินนะครับก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ
ครับ
แต่ว่าใครจะมองว่าอวยไม่อวยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ท่านก็มีสิทธิ์แสดงความเห็นนะครับเราก็แลกเปลี่ยนกันนะไปดูตัวสำรองหน่อยครับ
ครับ ตัวสำรองนะครับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับกับจักริดลาภตระกูลที่มาเล่นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ปฐมพลมาเล่นแนวรุกเงียบขณะที่จักริดไม่ใช่ตำแหน่งของเขามันก็เลยดูทื่อๆดูว่าจักริดอยากจะบุกมากกว่าพี่ปูจักริดเอา
อืม อืม ยังงง
ใช่
งงอยู่
จักริดเอาไป 6.5 เช่นเดียวกับปฐมพลฝืดไปหน่อยพี่ปู
ครับ อืม
เขาต้องไปเรียกความมั่นใจจากสโมสรมาก่อนมิกกี้เคยโดดเด่นแล้วก็เฉิดฉายมากกว่านี้
คือพออาจจะเป็นลงไปน้อยห่างเกมมานาน
ครับ
จะไปเล่นจริงๆเนี่ยเวลาลงไปแล้วมีเวลาไม่ยากไม่มากเนี่ยอย่าไปเล่นท่ายาก
ครับ ใช่เอาให้ชัวร์
พอจะไปสับเอาให้ชัวร์จะไปสับไปอะไรเงี้ยพอเสียแล้วมันโอ้เกือบเสียประตูนะครับแล้วมันก็ทำให้ความมั่นใจมันก็ลดลงไปด้วยนะฮะ
ใช่ มุมแคบไม่ส่งแล้วยิงแล้ว
นะฮะ
ใช่ครับ อีก2คนก็คือวีระเทพกับกฤษดาที่ลงมาตรงกลางผมว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าวีระเทพก็จะไปเล่นยากเกือบไปเหมือนกัน
ครับ
นั่นนี้เวลาน้อยไปหน่อยแต่ว่าพอลงมาครึ่งหลังในคู่นี้เนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
อืม ครับ
กลายเป็นว่าฟุตบอลที่เท้าต่อเท้าดีๆเนี่ยไปโดนฮ่องกงพับยับเลยพี่โบ10 กว่านาทีสุดท้าย
อ่า
วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งคู่ผมให้ 6.5 นะครับมีใครอีกธีรศักดิ์เผยไม่มา7 นาทีใช่ใช่
มีเวลาแต่เขาก็มีโอกาสจังหวะโซโล่
เกือบไป
คือพอมีเวลาไม่เยอะปั๊บเนี่ยโซโล่ไปก็ต้องกดแล้วนะฮะซึ่งก็โอ้มุมแคบก็กดไปนู่นเลยนะฮะอ่ะก็ไป
ใช่
ใช้เวลาในการที่จะสร้างกระดูกพัฒนาประสบการณ์ขึ้นมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ฟุตบอลไทยเรานะครับลงเล่นในฟีฟ่าเดย์คราวนี้นะครับเอาชนะฮ่องกงที่บ้านฮ่องกงนะ
ครับ ครับ ครับ
1-0 ย้ำอีกครั้งว่ามันไปเล่นเป็นทีมเยือนมันไม่เหมือนเล่นเกมในบ้านวันนี้เสียงเชียร์ในสนามดังมากนะฮะมันมีการสร้างความคุ้นเคยว่าเวลาเราออกไปเยือนมันจะเป็นอย่างไรเล่นในบ้านก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ ถูก ครับ ใช่ครับอ่ะก็
เอาโอ้ยหลายคนบอกให้คะแนนมาโน่ด้วยอ่ะ
นี่ มาโน่โพกิ้งเนี่ยนัดแรกเนี่ยผมให้5นิดๆนัดนี้ถือว่าทำงานได้ดีทำงานได้ดีในที่นี้ก็คือส่งนักฟุตบอลลงตามตำแหน่งที่เขาถนัด
ครับ ครับ
ดีขึ้นไม่ 6.5
6.5 นะ
เพราะว่าท้ายเกมเนี่ย
โอเค
โดนเขากดยับเลยซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนี้
ในวิถีโค้ชนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ